สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่เสียงยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดี FC ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงมา บ่ได้ไปไกลหรอกค่ะ ถ่ายอยู่บ้านนี่น่ะ หน้าบ้านยายแดงเนาะค่ะเนาะ อันมองเห็นที่เป็นมุมๆ นี่เป็นต้นทองวันชังเนาะค่ะเนาะ วันนี้ยายแดงไว้ทำสวนหย่อมข้างบ้านเนาะค่ะ อันต้นใหญ่ๆ นี่มันนะ ต้นยอแล้วค่ะเด้อนะ ต้นยอค่ะ ยายแดงไว้มาทำสวนหย่อมตรงนี้ นี่มาฝากพี่น้องเอาฟังเสียงฝนค่ะ บ้านยายแดงฝนตกด้วยค่ะ แต่เช้านะ เนี่ยจ้ะ ทำสวนหย่อมไว้ ทำสวนหย่อมนั่น ปลูกผักเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ยังทำบ่แล้วแท้จ้ะ ค่ะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ บ้านยายแดงก็ตกเลยเช้า เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ตกค่ะ ฟ้าฮ้องหุ่มๆๆ เป็นตาย้านเนาะค่ะเนาะ เช้ามายังตกอีกไหมนะคะ บ้านพี่น้องตกบ่จ้ะ ยังฟังเสียงฝนเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นยอค่ะ อันนี้คอยายแดงตัดต้นไม้ไว้ เพิ่นยังบ่ทันได้ทำแล้วนะคะเนาะ ถ้าปลูกแล้วอัปเดตพี่น้องเบิ่งไหมเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันทำมาเรียบร้อยเลยค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนหกๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้มองเห็นอยู่นี่ต้นอะไรกัน ชวนชมเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยๆ ยังบ่ต้นใหญ่ค่ะ หลายปีแล้วค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ แต่ให้พี่น้องฟังเสียงฝน ฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ ออกไปบ่ได้ค่ะ ฝนมันตก ก็เลยนั่งอยู่หน้าบ้านนี่นะจ๊ะ ท้องฟ้าก็มีแต่น้ำอยู่ก่อน เบิ่งท้องฟ้านำกันเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าขาว เพิ่นทาไว้ตกอยู่เบิดมื้อพุ้นนะว่ามื้อนะ เห็นได้พุ้นนะ ดูต้นชมยายแดงดีกว่าค่ะ ตัดต้นไม้ไว้ยังบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า คิดฮอดพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาเลยกินข้าวกับพี่น้องจ้ะ พอมีเวลาเลยค่ะ ไม่จะไปก็ไปเนาะค่ะเนาะ พอดีถ้าบ่ไปกับข้ากระเต็งค่ะ เดินบ่ค่อยดี แค่ไปเดินบ่ได้เลยค่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ กินข้าวกับพี่น้องก็ย้านพี่น้องบ่แซ่บค่ะ เพราะว่าพะอืดพะอม ย้านพี่น้องบ่แซ่บก็เลย ยายแดงก็บ่ค่อยนี่เนาะค่ะ มือบ่ค่อยดีค่ะ เลยบ่ได้กิน คิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนเด้ บ่ได้ลงคลิปแต่ว่าคิดฮอดพี่น้องอยู่จ้ะ คิดฮอดเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ มันเคยผ่านโปรแล้วก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ยังบ่ผ่านดอก ผ่านไปได้ละ ไอ้ผู้ติดตามก็ผ่านไปได้ค่ะ แต่ยังอยู่ชั่วโมง แต่ว่ายายแดงบ่คิดหลายเนาะค่ะเนาะ ไอ้ได้ก็ได้ บ่ได้ก็แล้วไป แต่ว่าที่ทำนี่นะ ทำหนึ่งคือทำอยากมีหมู่ค่ะ อยากมีหมู่ แต่ว่าทำไปก็ม่วนไปเนาะค่ะเนาะ จ้า สรุปแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเฮาเบิดทุกคนเนาะค่ะ คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนทางยุโรป ทางเอเชีย ทางประเทศนอกประเทศมา ประเทศลาวก็คิดฮอดนะ ฝนตกทั่วไทยเนาะค่ะเนาะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แดงด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนมาฟังเสียงฝนนำกันค่ะ